เสกโลโซเนี่ยเป็นนักร้องที่โด่งดังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยประมาณไต่เต้าจาก no name มาสู่การเป็น rock star แล้วก็ทำอัลบั้มหลายอัลบั้มติดต่อกันในนามแกรมมี่ในขณะนั้นนะคะจนเปลี่ยนมาเป็น จี เอ็ม เอ็ม นี่แหละสิ่งหนึ่งที่แน่นอนว่าปรัชญาปิ่นแก้วจะต้องเดินไปข้างหน้าแล้วไปเผชิญนั่นก็คืออะไรนั่นก็คือเนื้อหาเรื่องราวชีวิตที่พี่การแน่นอนว่าต้องเข้ามา control เพราะว่าพี่การเนี่ยก็คงจะต้องให้หนังเนี่ยเล่าเรื่องชีวิตสามีตัวเองและมันก็ต้องแตะกับตัวเองในมุมที่มันจะต้องดีเนาะคนที่เขาอนุญาตให้เอาเรื่องชีวิตไปของตัวเองเนี่ยไปสร้างหนังก็คงไม่อยากเห็นหนังในมุมที่ทำให้ตัวเองภาพลักษณ์ไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นปรัชญาปิ่นแก้วก็ต้องท้าทายท้าทายโจทย์ที่หนึ่งนะคะเรื่องนี้ท้าทายโจทย์ที่สองก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเป็นหนังเนี่ยหนังของเสกโลโซมันก็ต้องมีเรื่องดนตรีเรื่องของเพลงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องลิขสิทธิ์เพลงที่อยู่กับแกรมมี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันจะต้องไปเจรจาพูดคุยต่อมาอันดับที่สามความท้าทายก็คือจะหาใครที่จะมารับบทเสกโลโซซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีทั้งด้านขาวซึ่งโอ้โหเป็นที่สุดของเพลงเป็นนักแต่งเพลงเป็นนักดนตรีเป็นคนร้องเพลงที่เพราะมากๆแต่ในขณะเดียวกันก็มีโทนสีดำตั้งแต่เรื่องราวเทาๆไปจนถึงยาเสพติดไปจนถึงการพกอาวุธปืนและไปจนถึงการถูกศาลตัดสินจำคุกเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นความยากที่จะต้องหานักแสดงคนหนึ่งที่ที่มันต้องเหมือนเนาะ